ซึ่งว,วันนี้ทักกลิ่นจะมาบอกต่อเคล็ดลับนะคะในการบำรุงร่างกายของเรานะคะแล้วก็ในการช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเรานะคะเพราะช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะโควิด19หรือว่าจะเป็นเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียต่างๆที่อยู่ตามอากาศนะคะแล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยวันนี้ทักกลิ่นก็อยากจะมาแนะนำนะคะเคล็ดลับในการบำรุงหรือว่าการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของกลินให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้จักกันค่ะนอกจากนั้น,นะคะน้องเขานะ,ะยังช่วยในเรื่องของภูมิพันธุ์ของเราอี เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันดีกว่าว่าเคล็ดลับของกินคืออะไรไปดูกันเลยบูมิตซีใครนะคะที่กําลังมองหาตัวช่วยดีๆที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันไม่ให้ร่างกายของเรานั้นป่วยง่ายยิ่งช่วงนี้ด้วยมีโควิด -19 หรือใดๆก็ตามต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษเลยนะคะต้องเจ้าตัวนี้เลยนะคะบูมิตซีเพียงวันละ1-4เม็ดเท่านั้นทานได้ทุกที่ทุกเวลา ามารถเคี้ยวได้เลยรสชาติอร่อยมากอีกด้วยแหละคะ่ะบุมวิตซีนะคะมีสารสกัดจากผลไม้อาเซโรราเชอรี่ที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้ม30-80ถึงเท่าเลยรวมไปถึงวิตามินซีบีหนึ่งบีหกบีสิบสองและบีสามด้วยนะคะและที่สําคัญนะคะบุมวิตซีตัวนี้นะคะมีส่วนช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของเราระบบประสาทนอกจากจะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วยังช่วยบำรุงผิวให้กระจ่างใสลดการอักเสบของสิวแถมยังป้องกันแสงแดดได้อีกด้วยนะคะต้องบอกเลย ว่าตัวนี้ไม่กัดกระเพาะแน่นอนค่ะที่แนะนําเลยบูมิซี่ใครนะคะที่อยากมีผิวพัรนสวยผิวพรรณเป,ปล่งปลั่งอยากมีตัวช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันตัวนี้เลยค่ะสอบโจทย์มากๆเม็ดเดียวได้หลายอย่างเลยไม่มีไม่ได้แล้วนะ